ครับเดี๋ยวก่อนเราไปทะเลนะฮะเดี๋ยวเราแวะโรงเรียนบ้านเนินรักก่อนนะครับเขาบอกว่าเป็นโรงเรียนกิจกรรมต้นแบบการจัดการเรียนการสอนวิชาสากลน่าสนใจส,สวัสดีครับสวัสดีค่ะสวัสดีครับที่นี่โรงเรียนบ้านเนินรักใช่ไหมครับใช,ใช่ค่ะคต้องมาไม่ผิดที่แล้วนะฮะวันนี้กินได้ข่าวว่าแบบแถวนี้อะไรที่โรงเรียนนี้เนี่ยเขามีความโดดเด่นเรื่องของการจัดกิจกรรมสหกรณ์จริงไหมครับใช่แล้วค่ะเดี๋ยวให้น้องเหนือนะคะ พาพี่เขาไปชมกิจกรรมสากลของโรงเรียนบ้านอนอนรักค่ะได้เลยค่ะคุณครูค่ะไปน้งเนือทางสากลกิจการของโรงเรียนนะคะเรื่องสากลรรมีอะไรกันบ้างก็ มีสหกรณ์ร้านค้านะคะแล้วก็สหกรณ์ออมทรัพย์แล้วก็สหกรณ์ส่งเสริมการผลิตค่ะเราแบ่งออกเป็น3อย่างค่ะที่ที่เรายืนอยู่นี่คือที่ไหนสหกรณ์ออมทรัพย์ของโรงเรียนบ้านนันลักษ์ค่ะโอเคถ้าอย่างนั้นพี่ขอเข้าไปดูข้างในได้ไหมครับได้ค่ะโอเคอันนี้ฝ่ายธุรการค่ะรับผมมีฝ่ายธุรการฝ่ายการเงินค่ะแล้วก็บัญชีแล้วก็ผู้จัดการรองผู้จัดการค่ะตำแหน่งต่างมาได้ยังไง ก็มาจากการลงมติในที่ประชุมสามัญใหญ่นะคะเราก็จะเลือกคณะกรรมการใหม่ในภายหนึ่งปีนะคะก็คณะกรรมการชุดนี้นะคะก็จะทํางานหนึ่งปีแล้วก็พอเริ่มการศึกษาใหม่แล้วเราก็จะเลือกคณะกรรมการชุดใหม่ค่ะก็หนึ่งชุดทำาันหนึ่งปีจบปีปุ๊บก็เลือกชุดใหม่ขึ้นมาทําต่อครับผมถ้าอย่างนั้นเราไปดูส่วนอื่นกันต่อดีไหมได้ค่ะตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันต่อครับอ่าสหกรณ์ส่งเสริมการผลิตค่ะก็จะเป็นเด็กนักเรียนนะคะเขาจะ ทำขนมมามแล้วก็จะเอามาขายเอามาส่งกับสหกรณ์พอได้เ,เงินแล้วก็จะหักทุนออกเอากาไรออกแล้วก็จะเก็บไว้แล้วก็เอาไปปันผลปลายปีค่ะพอปลายปีนันีงองก็จะได้ปันผลกันทุกคนเลยค่ะก็จะเอาไป ฝากที่ธนาคารก็จะทําให้นักเรียนมีรายได้ระหว่างเรียนกันทุกคนค่ะเดี๋ยวเราไปดูส่วนอื่นกันต่อ,อ,อจะไปดูสหกรณร์ค้าค่ะ <Okay. S 1> ของเยาวนเราค่ะงั้นตามไปเลยอันนี้เป็นเกติแบบกลมส่งเสริมสหกรณ์ค่ะเจ mm hmm. ของเยาว์านันรักค่ะได้รับรางวัลชนะเลิศการจัดพิทศการที่ธลากางจังหวัดเพชรบุรีค่ะนี่ <Okay. S 1> นักเรียนทำเองค่ะเ,เป็นกระปุกอํมสินแล้วก็นี่ค่ะเป็นดอกซื้อฮีเอามาแปลรูปเป็น เป็นขกุญแจที่เป็นกระเป๋าใส่ของกระเป๋าใส่โทรศัพท์แล้วก็อันนี้เป็นฝายฝายทะเบียน,ยนพอเขาซื้อใช่ไหมคะ้วเขาก็จะมาใช่ฝายทะเบียนแล้วก็บอกว่าเราซื้อของไปเท่าไหร่ฝ uh huh. ายทะเบียนก็จะโจยดพอปลายปีใช่ไหมคะ uh huh. เราก็จะดูแต่เลขบัญชีว่าแต่เลขบัญชีเนี่ยมีเงินที่มาซื้อเท่าไหร่แล้วพอปลายปีปุ๊บ ประชมุมสามัญใหญ่เราก็จะปันผลให้กับสมาชิกครับแล้วก็สมาชิกเนี่ยเขาก็จะได้เงินเฉลี่ยคืนกันทุกคนค่ะอืมก็ถือว่าทุกคนพอใจค่ะนะขอบคุณคุณครูรัศมีครับและน้องเหนือ โรงเรียนบ้านเนินดาของเรายินดีต้อนรับค่ะครับผมถ้ามีโอกาสก็คงจะได้มาเยี่ยมเยือนกันใหม่ครับค่ะครั้งหน้านะคะเราจะไปกันที่ไหนนะครับต้องติดตามชมวันนี้เราสามคนลาไปก่อนสวัสดีครับ